สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวด่วนข่าวร้อนและช็อกเลยนะครับโอ้โหล่าสุดเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทางประธานนะครับสโมสรหรือว่าเจ้าของสโมสรว่างั้นเถอะอะคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีครับตอนแรกเนี่ยมีข่าวออกมาว่าจะมีข่าวใหญ่ก็คาดการณ์กันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนหรือใดๆก็ตามแต่ตอนนี้คุณปวิณ ภิรมย์ภักดีลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสร บีจี ปทุมแล้วครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเจ้าของออกเองครับมันได้เหรอครับคือประเด็นคือเจ้าของจะออกได้เหรอครับโอ้โหแล้วจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณปวิณเนี่ยเป็นคนที่แบบลงทุนลงแรงใส่เม็ดเงินใส่สตุ้งสตางค์นะครับในวงการฟุตบอลไทยนี่แบบโคตรเยอะนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ช็อกแฟนบอลไทยเหมือนกันนะครับแน่นอนแหละว่าผลงานสโมสรมันไม่ดีไงพอไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้ก็ได้อาจจะไปทำงานที่คุ้นเคยนะครับคือเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าต้องรอท่านประธานเนี่ยเขาออกมาแถลงเองนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยเหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครคิดหรอกครับว่าจะมีการประกาศแบบนี้ออกมานะครับด้วยผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยของ บีจี อยู่ในอันดับ 6 ของตารางจากการลงสนาม 5 นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 ยิงได้ 6 ประตูเสีย 6 ประตูมี 7 คะแนนนะครับอยู่ในอันดับ 6 ตามหลังอันดับ 1 อยู่ 8 แต้มด้วยกันนะครับแล้วเฮดโค้ชตอนเนี้ยถ้าเช็คกันไปก็คือ caretaker แล้วกันนะก็คือผู้แบบดูแลทีมก่อนตอนนี้นะครับก็คือสุประชัยคมศิลป์นะครับซึ่งสุประชัยคมศิลป์เนี่ยก็จัดตัวจัดทีมนะครับออกมาได้ตามอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นแหละครับจากการคุมทีม 17 นัดเนี่ยนะครับชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 25 เสีย 25 นะครับอันเนี้ยคือค่าเฉลี่ยนะครับของสุประชัยคมศิลป์แล้วก็ต้องบอกว่าเก็บได้ 25 แต้มยิง 25 เสีย 25 เก็บได้ 25 แต้มนะครับแพ้ 6 นัดแพ้ใครบ้างสุประชัยคมศิลป์ทำแพ้แบงค็อกนะครับปีที่แล้วนะครับแพ้แบงค็อกไป 3-0 แล้วก็ยังไม่แพ้มาแพ้บุรีรัมย์ 3-0 แพ้แทมปิเนส 3-2 นะครับแล้วพอมาฤดูกาลนี้ก็แพ้แบงค็อกไป 2-1 นะแล้วก็แพ้โปฮังสตีเลอร์ไป 0-1 แล้วก็รวมไปถึงแพ้เชียงรายยูไนเต็ดล่าสุดไปอีก 1-0 นะครับเรียกได้ว่าผลงานตอนนี้เนี่ยมันสวนทางกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากโปรแกรมนัดที่ผ่านมาเสร็จเนี่ยเป็นโปรแกรมหนักทั้งหมดเลยเล่น Shopee Cup เจอบุรีรัมย์นะครับเล่นไทยลีกเจอท่าเรือไป AFC เจอแทมปิเนสอย่างเงี้ยครับแล้วกลับมาไทยลีกเจอบุรีรัมย์โอ้โหหัวใจจะวายบอกได้เลยว่าถ้าบางคนนี่จิตใจไม่แข็งแกร่งถึงอาจช็อกได้เลยนะครับโปรแกรมอีก4นัดหลังจากนี้ไปคือโหด มากๆนั่นเองนะครับก็คงจะต้องหาวิธีการหาแนวทางในการปรับจูนทีมให้มันออกมาได้เร็วที่สุดนะครับว่าจะสามารถทำได้อย่างไรเพราะว่าถ้าทำได้แบบนี้ไม่ดีพอนี่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยนะครับอ่ะก็ต้องเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับและล่าสุดนะครับทางสโมสรก็มีประกาศออกมาเนี่ยนะครับว่าเอาจริงและสาเหตุที่ว่าคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีเนี่ยตัดสินใจแบบนี้นะครับก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวและด้านสุขภาพโดยการตัดสินใจครั้งนี้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตลอดระยะเวลาที่ทำงานหรือว่าดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับคุณปวิณได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนายกระดับสโมสรตั้งแต่ยุคบางกอกกลาสจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ในนามสโมสร บีจี ปทุมครอบคลุมทั้งด้านโครงสร้างสโมสรมาตรฐานความเป็นมืออาชีพคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็เนี่ยแหละครับสามารถที่จะยกระดับวงการฟุตบอลไทยเป็นแชมป์รายการสำคัญของประเทศไทยการสร้างชื่อเสียงให้สโมสรเป็นที่ยอมรับนะครับ บีจี ปทุมขอขอบพระคุณคุณปวิณ ภิรมย์ภักดีสำหรับความทุ่มเทความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่มอบให้กับสโมสรตลอดหลายปีที่ผ่านมาพร้อมขออวยพรให้คุณปวิณเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปแล้วทางสโมสรเนี่ยก็ชี้แจงว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยและชี้แจงให้ทราบในโอกาสต่อไปว่าหลังจากนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองนะครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งครับต้องบอกเลยนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีเกมกลางสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับหนึ่งในเกมที่น่าสนใจเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ top form จริงๆนั่นก็คือทางด้านของยะโฮครับที่เพิ่งจะเจอกับบุรีรัมย์ไปเนี่ยล่าสุดเดี๋ยวเจอกับแบงค็อกอีกแล้วนะครับซึ่งมีข่าวมาล่าสุดเลยนะครับว่านี่คือตัวโหดของจริงแล้วครับแล้วผลงานเนี่ยตอนนี้ไม่เซนะหลังจากแพ้บุรีรัมย์ไปแต่กลับ comeback กลับมาได้แล้วมา comeback ก่อนเจอแบงค็อกนี่เป็นอะไรที่โคตรโหดนะครับเพราะว่ายะโฮเนี่ยนะครับเกมนี้เนี่ยหมายมั่นปั้นมือแล้วแหละว่าการเจอกับทีมจากไทยจะต้องเอาชนะให้ได้เพราะไม่ใช่บุรีรัมย์แล้วและที่สำคัญในเกมลีกลงสนามมา6นัดนะครับยิงไป26ลูกเสียแค่3ชนะรวดทุกนัดนะครับมี18แต้มเต็มโอ้โหเรียกได้ว่าบันเทิงสุดๆแล้วครับซึ่งแน่นอนครับเกมล่าสุดเนี่ยเจอกับซาบา FC ซาบา FC โดนยะโฮแบบจัดเต็มแบบถล่มแบบดุเดือดไป 8-0 นะครับและไอ้ 8-0 เนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวชุดนี้แหละนะครับแล้วก็มีปรับเปลี่ยนกันบ้างเนี่ยจะเจอกับแบงค็อกยูไนเต็ดโอ้โหแค่พูดก็รู้สึกขนลุกแล้วนะครับเพราะว่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยที่บุรีรัมย์เจอกับยะโฮเนี่ยถึงขนาดที่ว่าคุณเนวินเองเนี่ยนะครับสีหน้าสีตาเนี่ยก็มีความเครียดนะครับถึงกับต้องแบบภาวนาสวดมนต์กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นประมาณนี้ทุกเกมอยู่แล้วแต่ว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหก็ถือว่าเคร่งเครียดพอสมควรนะอ่ะแต่ว่าคราวนี้มาเจอแบงค็อกเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างกันเยอะนะครับและผมลองไปดูสถิติลองไปเช็คหน่อยนะครับว่ามันดีเนี่ยไอ้ที่ชนะรวดเนี่ยและเกมนี้ยิงไป 8-0 มันดีจริงไหม นะครับเพราะว่าเบิร์กซันเนี่ยเป็นคนทำแฮตทริกได้นะครับนี่คือตัวโหดนะครับที่ก่อนหน้านี้นี่อาจจะมีเอาตัวอื่นมาแทนแต่สุดท้ายแล้วแบ็กซันตอบโจทย์สุดนะครับสามารถทำแฮตทริกแล้วก็เป็นคนที่ยิงประตูรวมในลีกมาเลเซียได้มากที่สุด109ประตูครับเบิร์กซันนะแซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมอินดราปรุตามายูดินนะครับกองหน้าในตำนานของทีมชาติมาเลเซียทำไว้106ประตูซึ่งพอโดนถูกทำลายไปเรียบร้อยเนี่ยนะครับต่อไปนี้ถ้าเบิร์กซันยิงแต่ละลูกคือต้องบอกว่าจะนับต่อไปเรื่อยๆก็เป็นตำนานสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวกดไปนาทีที่61นาทีที่74แล้วก็90บวก2แล้วครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยากรู้ครับไอ้10เนี่ยมันดีขนาดนั้นจริงไหมเพราะทางสื่อต่างประเทศเนี่ยให้คะแนนเรตติ้ง10เต็มครับเบิร์กซันครับและไม่เท่านั้นนะยิง3ลูกแฮตทริกไม่พอไอคนที่ได้10เต็มยังมีอีกคนนั่นก็คืออาริฟไอมานครับบ้าไปแล้วแล้วเป็น Man of the Match ด้วยเนี่ยนะครับถ้าขึ้นสูงกว่าเพราะว่ามี3แอสซิสต์โอ้โหจากสถิติบ่งบอกชัดเจนครับว่าบ้าคลั่งครับโอ้โหบ้าคลั่งจริงๆอาริฟไอมานนี่ก็ 80% passing accuracy นะครับขณะที่เบิร์กซันเนี่ย 70% ต่างกันแค่ว่ายิง3กับแอสซิสต์3นะครับแล้วก็การชนะกันนะครับในการดวลเนี่ย16 ครั้งจาก 22 ขณะที่เบิร์กซันเนี่ย10 จาก 12 นะครับแล้วภาคพื้นดินก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงนะครับ minute ในการเล่นก็90 นาที 90 นาทีเช่นเดียวกันคือทั้ง2คนนี้นี่เป็นตัวโหดที่แบงค็อกจะต้องเจอนะครับแล้วก็ยังมีฟิเกเรโดที่เล่นดีๆตัวป้องเหน่งป้องเหน่งหน่อยนะครับก็รวมไปถึงทางด้านของเอเกเซ่นะครับอาเกเซ่เนี่ยก็อยู่ตรงแผงมิดฟิลด์เมนเดสไฟเซลนะครับที่เขาใช้แต่ว่าผมว่าโควต้า7ตัวเนี่ยน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้แน่ๆนะครับอ่ะอันนี้ก็คือทางด้านของมาเลเอามาอัปเดตหน่อยส่วนแบงค็อกตอนนี้มุ่งหน้าไปยังยะโฮเรียบร้อยแล้วนะครับในการแข่งขันโชปี้คัพเพื่อเตรียมลงสนามเดี๋ยวแข่งกันนู่นวันพฤหัสเลยนะครับวันพฤหัส 25 เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันด้วยนะครับซึ่งในสายนี้นะครับทางแบงค็อกอยู่กลุ่ม B ร่วมกับยะโฮจากมาเลนำดินจากเวียดนามไลออนซิตี้เซลเลอร์จากสิงคโปร์สวายเรียงจากกัมพูชาและฉานยูไนเต็ดจากเมียนมาโดยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มจะเป็นการพบกันแบบนัดเดียวทีมอันดับ1และ2ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนั่นเองนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ